ผมคิดคร่าวๆนะ สาย C กับ D ใช่ไหม สาย C กับ D อาจจะมีทีมโปรลีกตกรอบนะสองทีม ผมคิดว่าอย่างนั้น อาจจะนะ เพราะว่า สายสาย C กับสาย D ถูกไหมเอาเข้ารอบแค่หกทีม เอาผมจะคำนวณให้ สาย A กับสาย B เอาเข้ารอบหกทีมอ่ะแล้วก็สาย C กับสาย D เอาเข้ารอบหกทีมแต่สาย C อ่ะมันหนักกว่าสาย A B เพราะว่าอะไรรู้ว่า ทีมตึงมันเยอะ ทีมตึงมันเยอะอ่ะสมมติแปดทีมนะ แปดทีมเป็นทีมเป็นทีมที่แบบ วางโปรลีกได้เลยกับทีมโปรลีกนะ หนึ่ง เค โอ จี อยู่ในโปรลีก สอง Delta X อยู่ในโปรลีก สาม เอฟ ดับเบิลยู อยู่ในโปรลีกฟอร์มก็ดีนะ เอฟ ดับเบิลยู สี่ Attack All Round อยู่ในโปรลีกห้าซุดอยู่ในโปรลีก หกจัดอยู่ในโปรลีกจัดที่ห้องซ้อมห้องไอ้ตังดีๆอ่ะนั่นก็อยู่ในโปรลีก หกแล้วนะ เจ็ด อีอารีนาแปดเทมเอนเตอร์เทนเมนต์ทีมอื่นที่ผมยังไม่ได้ได้เข้าไปดูลึกๆนะแต่แปดทีมเนี้ย แย่งเข้ารอบกันแค่หกทีมอ่ะก็จะจะแปลว่า มีหกทีมไอ้มีสองทีมที่อาจ ในแปดทีมเนี้ยมีหกทีมมีสองไอ้ ในแปดทีมนี้มีสองทีมที่จะไม่ได้ไปต่อแน่ๆที่ผมพูดมาแปดทีมเนี้ย ไม่สามารถเข้ารอบได้หมดทั้งหมดแปดทีมที่ผมพูดมาทุกแปดทีมเมื่อกี้เนี้ย อ่ะจริงมันไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าสองสายนั้นเขาเอาเข้ารอบแค่หกทีม โอเคกดละเกมแรกไปเกาะสวรรค์เริ่ม ขนมที่พี่กินกี่บาท น่าจะสิบบาทแม่ไม่สิบก็ห้าบาท แต่อร่อย เชื่อเหอะว่าติดแน่นอนผมกินแล้วผมติดอ่ะ สายสุดท้ายตึงมาก เดี๋ยวผมจะบอกว่า ในสายสุดท้ายมันไม่ตึงหรอก มันจะมาตึงตอนที่ว่าเอาสาย A ไอเอาสาย C กับสาย D มาเจอกันแล้วเอาเข้ารอบแค่สี่ทีมนี่แหละมันจะตึงตรงนี้ เอาจริงๆวันนั้นน่ะมันแน่ๆ นี่ผมพูดตรงๆเลย อ่ะแล้วเครื่องบินนะครับ บินนี่ อร่อยว่ะ บุรีรัมย์ซุด เอ้ยบุรีรัมย์กับอะไรวะน่ะ ซีโร่ซุดกับ EVOS ไปจับภาพก่อน ไปดูบุรีรัมย์ก่อนดีกว่า บุรีรัมย์น่าจะเก็บไว้กว่า ไม่อะ EVOS ดีกว่า เฮ้ย แซดใช่ปะ เอาโจนะน็อกดาวน์มีนบูไปได้หนึ่งคนนะครับ ตัวนี้ เหมือนเขาจะยึดจะจะยึดที่ชุบนะ เหมือนเขาชุบได้นะ เหมือนเขาเขาชุบได้นะ เหมือนเขาชุบได้ ภาคไวเพลงโดหน่อย เห็นชุบแล้วเขาเหมือนน้องจะรู้ว่ามีฝั่งนั้นคนเดียว ก็เลิกไปปิด บุรีรัมย์ยิงใครไม่รู้จับอีวอก่อน ไปดูใกล้ๆโมชิกับเกตไฮมาแล้ว อ้อมมาแล้ว มันเขาจะมาช่วยด้วยมั้ยเนี่ย เฮ้ยเขาค้างมึงยิงคนค้างเหรออ๋อเขาไม่เห็น ได้สองแล้วนะครับ วันนี้โดนยาแรงไปนะครับทางด้านของ EVOS นะครับอันนี้ผมบอกเลยซ้อมเสร็จแล้วปุ๊บพอซ้อมเสร็จปุ๊บป้องพี่เมฆปั๊บโอ้โหยาแรงมาเลยนะครับ วันนี้น่าจะเล่นดีเล่นดีมากๆอ่ะ วันนี้เพราะว่าโดนยาแรงผมกระตุ้นยาแรงโดยที่แบบ ผมบอกเลยว่า เอาเอาง่ายๆแรงมากอ่ะ ยาตัวเนี้ย แรงจัดอ่ะ เก็บไปได้สามเหลือคนเดียวปะ อ๋อชุบมานะไปดูทีมอื่น ทางด้านของไลท์เซนทัสนะครับปะทะกับทางด้านของ อะไรนะเมื่อกี้นี้ ไม่เห็นไม่ชัดนะครับดูทีมบุรีรัมย์น่าจะเก็บโอ้โหบุรีรัมย์แข็งมากลงสีบุรีรัมย์อ่ะต้นเกมบุรีรัมย์อ่ะเก่งมากผมอันนี้ผมพูดเลย เก่งจริง นี่ EVOS เจอยาแรงไปโดโอ้โห ผมว่าเป็นทีมอื่นรับไม่ได้อะยาตัวเนี้ย สารกระตุ้นตัวเนี้ยทีมอื่นรับไม่ได้แน่ๆ เอาจริงอันนี้ผมพูดจริงไม่เชื่อเรียกถ่ายโทรไปถ่ายเป้ได้เลย บอกว่าพี่พี่นโมก็ให้ยาแรงเหลือวันเนี้ย โอ้สารกระตุ้นตัวนี้ผมบอกเลยว่า ไม่ ให้ยาแรงด้วยอธิบายด้วย ยาตัวนี้แรงจริงนะ พูดกลับมาแข่งอีกไหมแข่งครับแข่งแข่งไม่ต้องกลัวหรอกมันจะไปไหนอะ แต่แค่มันยังลงไม่ได้ช่วงนี้เฉย ล่าสุดซื้อตู้เย็นกันมาแล้ว แล้วซื้อมาโคตรใหญ่เลย เอ้า ที่เราจับทีมนี้เขาด่า อีอารีนาบวก โอ้โหโปเต้ โปเตเต้ headshot headshot สองหัวเบาๆ เต้เต้เล่นดีจังวะ เดี๋ยวนะ เมจิกกับ EVOS เหมือนไอชิจะตายสไตล์ชิน่าจะขาดคนดูว่าปะ มาแล้วเขามาแล้ว ผมพยายามไม่อยากไม่อยากจับทีมที่แบบ เขาเขาเขา zone position กันนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะด่าผมไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าเวลาเขา zone position นะผมผมอันนี้ก่อน ไปจับทีมที่บวกกันดีกว่าเพราะเวลาไปจับทีมที่เขา zone position แล้วอะ แผงเขาหลุดนะ อย่าง เอ เอ อย่างอะไรเงี้ย อย่างเมจิกอย่างเงี้ยเขาข้ามตรงไหนอะไรตรงไหนอะ ไม่อยากจับแล้วมันใกล้แข่งแล้วไง มันมีผลนะ ผมนี่ก่อน ไปดูวง ยังไม่ออกอีกนาน เพราะว่าสุดท้าย EVOS โหดแต่นะวันนั้นก็ยาแรงครับ ไปถามพวกมันเดียว ยาแรง เฮ้ยเมจิก มันเข้าได้เหรอโดนไอ้วัฒนา วัฒนาหลุดเหรอ เฮ้ยเมจิกเหมือนบวกเจอกับซุด เยน่าถ่ายยับเลยนะ ดาวไปหนึ่งสมิงโก้ เจฟฟานี่นี่ทีมนี้ไม่เล่นใบนะ เฮ้ย หายแล้ว เอเอกับโอ้โหย คำหวานนี่คำหวานนี่ใครวะ ไปดูทางฝั่งเอเอมั้งดีกว่า โอ้โหเอเอแม่งเหลือคนเดียวเฮียคำหวาน ตอนนั้นของ เอ เอ จบไปนะครับ ผมคุยโทรศัพท์อยู่ evos กับทางด้านของบุรีรัมย์ใส่กันแน่ ดูช็อตนี้ โหบุรีรัมย์เขาเคลื่อนเคลื่อนย้ายเลยอันนี้ไม่ดูลาย ลายเซนทัสนะครับ ไลท์ไม่ใช่ลาย เมจิก เอียรีนา โดดไปไหนวะนะ วงมาหอนาฬิกาแน่เลยใช่ปะโหวงกินหอนาฬิกาเต็มๆโอ้โหบุรีรัมย์สวยจัดเลยอะ แล้วจะบอกนะหอนาฬิกาไม่มีคนอะ อีวอตเข้ายาก อีวอตเข้ายากอีวอตเข้ายากช็อตเนี้ย อีวอตเข้ายาก ไอ้โจ้น่าจะตาย อ๋อถ้ายิงคนเดียวไม่ตายละพลาดละ โอ้โหพอดีเลย ไซนอกมาช่วยชีวิต evos กูจะชัด น่าจะนั่งกันอีกยาวครับคู่นี้ ดูแล้วอะ ไลฟ์สินทัศน์วิ่ง ดูวงอีกทีนะ อีวอตขึ้นคุมหอในกาบนแล้ววะ เชียร์บ้านเก่าด้วย เอาว่ะสุดกับทางด้านของ ทีมอะไรวะเนี่ย อีวอตน็อกดาวน์ทางด้านของคาเว่น ปุ่มโคเอาโหเรียบร้อย เยลโล่ก็อตสมิงโก้โดนทางด้านของเอ่อ The Base เก็บไปนะสมิงโก้ already ดาวไปดูอีวอตดิ already เป็นอะไรดาวอ๋อชุบได้ชุบได้ เรียบร้อยโจนะล่วงเขาให้ เจอทีม อะไรเขาดันเข้ามาวะนะ
Quadra kill.
เกตไฮน็อกดาวไปได้หนึ่ง ดูทีมกูแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โหเฮียอีวอตรับเยอะชิบหายเลยเนี่ย
Quadra kill.
เขาดันมาแล้ว
Killing spree.
ไอชีต้องลงไปเล่นกับเพื่อนแล้วนะ ไม่งั้นไอ้ดอยตายหาเนี่ย เรียบร้อยไอชิ โอ้โหเจ็บมากอะ เรียบร้อยอีวอตจบอันดับเจ็ดไปนะครับ ด้านของเออารีนานะครับสิบคิวแล้ว โอ้ยอะไร
Triple kill. Quadra kill. Killing spree. Quadra kill.
BRU-BURIRAM สิบคิว ไปดูวงเหลือ BRU-BURIRAM เออารีนา เฮ้ยเทมตายแล้วเหรอ อ๋อ จริงๆอีวอตมันโคมันคุ้มแบบคุ้มแบบ คุ้มเอ๋อนะไอ้โจ้มันลงไปเล่นข้างล่างทำไมอะคนเดียวผมไม่เข้าใจเหมือนกัน บางทีโจ้มันสเกลมันสเกลเกินเหตุอะ และอย่างมันไม่ได้อยู่บ้านแคมป์ด้วย ไม่ให้ไปไหนละไม่ให้ไปไหนละถ้าไปแล้วเป็นแบบนี้ ไปแล้ว โหเยน่าสิบสี่คิวเวอร์ไปเปล่าวะ อี เอ เห็น อี เอ อี เอ เล่นแล้วแบบ แม่งมันดีวะ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์น่าจะขยับเข้าวงแล้วนะ เพื่อนเข้าวง เฮ้ยใครดาวใครจะดาวอะ แค่เกือบดาว ตัวเอ็น เฮ้ยแอบแอบเนียนๆไว้ไอ้หมิงสมิงโก้ โอ้ยเฮียชัดอัพ ชัดอัพถ้าเก็บสองคนนี้ได้คือมีสิทธิ์แชมป์ ไม่ไหวแล้ววะ ไม่ได้ละ ยากละยากละ
Triple kill.
ขอไปหนึ่ง นะวะ บุรีรัมย์นะครับเกมแรกคว้าแชมป์ไปทั้งหมด
New.